บ้างนะครับ โดยที่เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค เก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมเทวราชอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นการเปิดประชุมนะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดภาค เก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวต้อนรับนางเหมือนใจวงใหญ่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอจากเหล่ากาชาดจังหวัดภาค เก้า จำนวนกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้
สำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไข รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอทั้ง หก จังหวัด รับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย และพิธีส่งมอบธงเหล่ากาชาดจากจังหวัดน่านเจ้าภาพ ส่งต่อให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งต่อไป
สำหรับการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค เก้า ประกอบด้วยจังหวัดแพร่ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ และจังหวัดน่าน ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพทุก สี่ เดือน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนโยบายของสภากาชาดไทยในการปฏิบัติงาน นอกจากนั้นยังได้เสริมสร้างความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของบรรดาสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในภาค เก้า อีกด้วย